ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุคนเด้อครับผม กินไปกินไปพบกับค่อยบูมน้อยร้อยเอ็ดนะครับเหมือนเดิมพี่น้องครับวันนี้มาที่มุกดาหารครับมาโรบินสันพี่น้องมาทำธุระปรับปังเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ถือโอกาสพาครอบครัวมาเที่ยวอีกหนึ่งวันเนาะถือว่าวันนี้เป็นวันครอบครัวของบูมน้อยนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูน้องโอชา พาน้องโอชา มาเล่นของเล่นนะครับ สวัสดีน้องโอชาครับเอ้าเบิร์ดเหรอปะ เล่นอีกวะ เอาอีกปะ เอาอีกเนาะอ่ะ ขับเลยครับ ขับเลยบาย โอ้โห ความสุขเล็กน้อยครับผม <laughs> วันนี้ถือว่าเป็นวันครอบครัวนะครับ พักอีกหนึ่งวันแล้วก็จะกลับไปเสียบปลาหมึก <laughs> อุชาครับ มวนปลาลูก ฮะ เออ เอ้ย <laughs> คือเป็นหนังสั่น <laughs> มาเลยลูกมา ความสุขเล็กๆน้อยๆมาดูหน้าหน่อยครับถ่ายดูหน้าหน่อยครับ
โอชา
โอ้โห
ไม่สนใจไม่สนใจเขาดูจอเขาอยู่ครับ
โอ้โห
เอาถ่ายไป
เออ มาเลย เป็นยังไงครับ เอามันยิ่งได้บ่มันเป็นยังไง
นี่ลูกเอา
งง เอามันยิ่งเปิดในน้ำบ่
ยิงได้นะแต่ แต่โอชา
มารู้ บ่เคยเล่นไหม โอ้โห
เอาตรงแตกตรงแตก นี่
โอ้หมุนหมุนหมุน โอ้โห โอ้โห เฮ็ดหยังอ่ะ เอาไปเลยไปเลย โอ้โห โอ้เก่งแต่วะโอ้โห
เอายุขึ้นยุขึ้น
โอ้โห เอามันเป็นรูปจังซี่บ่
จะมีลูกเนี่ยโอชาอยู่ตรงนี้โอชาดึงลงดึงลงมันก็ลง
เอาเถอะ โอ้บ่เคยเล่นเนาะสมัยตะกี้ก็บ่มีเนาะ
ขึ้น
เอาสมัยข่อยคือบ่มีว่ะ ทุกวันนี้มันสมัยใหม่เนาะพี่น้องเนาะนั่น สมัยบูมน้อยไม่มีเด้อแบบนี้นะมีแต่ตาล็อกจอกกับเล่นเต้นยางกับเล่นหมากเก็บ กับดีดลูกแก้ว นั่นน่ะ มองเสียงมันอยู่ไสอ่ะ
นู่นหาดู
อยู่ไสก่อน
เดินอ้อมอ้อมดูอ้อมอ้อมดู
เอามองเสียงอยู่ไสบัง ว่าเห็นป่ะ เอา ไม่เห็นบ่ลูก
เดินไปดูนู่นเดินไปดูนู่น
เอามันเป็นรางรถไฟบ่
ใช่เป็นรางรถไฟ
เอา อยู่ไสล่ะ สิได้ขี่บ่ล่ะ
หาดู
สิได้ขี่บ่
หาดูครับพ่อหาดู
อ่ะดูหน้าใกล้ๆนี่ สิได้ขี่บ่ ใช่ป่ะแม่นบ่ เอาข่อยกับบ่ลูกข่อยกันนึกว่ามันนั่นเป็นแนวโยกแบบนั้นนะ
ไป
ไปเลยลูกจับดีๆ จับดีๆลูก
เอา
เอามันก็บ่ไป
ตังค์ไม่พอเหรอ
เอาพี่มันก็บ่ไป เอามันก็บ่ไป
เหยียบเหรอ
ฮะบ่น่ะ เอามันก็บ่ไปไหม
เอาถามเขาก่อนดิ ถามคนเก็บ ไปแล้วไปแล้ว
โอ้มันต้องอยู่
มันฝืดมา
แต่ก็ว่าอยู่มันคือบ่ไปว่ามันต้องอยู่ก่อน นี่สิล่ะกับเด็กบ้านนอกเขากรุงเนาะกับบ่รู้สมัยตะกี้บ่มีได้จังซี่น่ะอยู่อีกเอ้า
มันฝืดมันฝืดตรงนี้น่าจะตรงนี้มันจะน่าจะฝืด
อีหยัง เอาคือเป็นจังซี่ เอาต้องอยู่เอาบ่
ใช่ไม่มันฝืดมันฝืดตรงเดียวละมั้ง
ไปเลยครับ
โอชา
เอา โอชาหนักหรือเปล่าลูก นี่ไปเลยมายอกไปไหนปะ
ป้าไปเล่นมาย่องไปเล่นอีกอันนึงไปลูก
เที่ยวมายอกไปลูก เที่ยวมายอกไปโอเคไปอันนี้มาเนอะ
อันนี้ก็ได้นี่ป้านี่
ฮะ อันนี้บอก
นั่งไหมลูก
อันนี้มันคืออะไร
มันจะหมุน
เดี๋ยวอ่ะนั่ง นั่งลูก นั่งเด้อ เอาว่างหนาว่างหนาลูกกินแบบ อันเดินเอา สไลเดอร์หน่อย100
เอาโอชาเล่นไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ100น่ะ
ฮะ
ถ้า100มันเล่นเป็นชั่วโมงเลยนะบ้านเพเด็ก
เงี้ย ชั่วโมงมาถึงชั่วโมงเขากิน100คือเก่า
เออก็นั่นแหละ
เห็นบุญมันก็เขาได้เป่าอ่ะ
ฮะ
มาแล้วน้องโอซาอยู่ไหนเนาะไม่โอซาดิเอ้า น้องโอชาโอ้ โอ้ยโอชา โอ้โห โอชา เล่นเป็นบ่
เป็น
โอชาเล่นเป็นอยู่นะบ่
เป็นทุกอย่างเขาทำได้หมด แต่
แค่ได้เบิดมันบ่
ช้าหน่อย
อ๋อ
เด็ก2 ขวบเนาะ
เออ
ส่วนมากมีแต่เด็ก3 ขวบ
ลูกเล่นในจังรอบแล้ว
โอ้เป็นสิบสิบแล้วค่ะ
โอ้เขาให้เล่นกี่ชั่วโมงเนี่ย เขาให้เล่นจักชั่วโมง
เดี๋ยวเขาเรียก
แม่นบ่ โอ้โหโอชาครับมาดูโอชา โอ้โห พี่เห็นปากสั่น โอชา
ขึ้นบันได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 
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดขึ้นบันได
โอชาขึ้นบันได
ขึ้นบันไดลูก นี่
ยังไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง
บันไดบุญ
ขึ้นบันไดนี่ขึ้นบันไดมองเก้า ขึ้นบันไดข้างพี่ลูกขึ้นพี่
ขึ้นนั่งบุญกันนั่งบุญ
เขาจะถือลูกบอลไปนั่นแม่มันก็เลยถึงชา
เจ เอาไปเอาลูกขึ้นไหม
ไม่ค่ะเขาพัฒนาการเขาเองไปเอง
เจอ๋อ ไปขึ้นไป
มันเป็นการฝึกพัฒนาการ
โอ้กำลังขึ้นไปครับ
อันนี้ชุดทีมวิลาบัตทั้งชุดเลย
นี่ล่ะพี่ชาย นี่ล่ะ โอ้ออกป้องนี่ป่ะนี่ โอ้โหมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้
โอชาขึ้นบันได หนูขึ้นบันได ขึ้นบันไดที่ลูกเดี๋ยวขึ้นไปทางเก้าขึ้นบันได
ขึ้นมาไหนแล้วชา ขึ้นบันไดลูก
เอามังกรนั่นน่ะ เอามังกรโยนออกก่อนมาเล่นแม่มังกรนะลูก เออโยนออก ขึ้นมาดิ ขึ้นบันได
ขึ้นไปลูก
เออ บันได
เอ็นมัก
มันจะมาข้างลัน
อัน มักเล่นทางลัดตัวนี้เพิ่นนี่ นี่แหละพี่น้อง
ขนาดขึ้นเด็กขึ้นทางลัด
โอ้ย ขึ้นคือขึ้นทั้งสั้น
ลัดไป
<laughs> มันกี่ข้านขึ้น ใช่ล่ะโอ้โห ลงมาเลยหนึ่งจองจ้ำโอ้
โยนโยน
<laughs> ว้าย ว้ายอันดึกใช่อีแม่งไหน เอา โอ้โห
เอา โยนหาแม่มา ไป
เออ โอ้ เออเออเออ
สั่นด้วยเอาสั่นด้วย
โอ้ เฮ้ย ดึง ดึง เออ โว้โว้ โว้
โดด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 ดึงดึง
เฮ้ย อ่ะ อ่ะ อ่ะ
สีแดงๆนี่สีแดงนี่ลูกสีแดงหันมา โดด
เออเหยียบ
ไหน อ้าว เอาเหยียบไหม
เหยียบไหม อ่ะ เหยียบเหยียบ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะบูมน้อยก็ขอเป็นกำลังใจ ให้กับครอบครัวทุกครอบครัวที่มีลูกนะครับผมอยากจะพาลูกมาเติมเต็มความสุข อย่าไปรอวันพรุ่งนี้หรือว่ารอโอกาส ถ้ามีโอกาสก็รีบพาครอบครัวมาเล่นแบบนี้เลยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ความสุขมันประเมินค่าเป็นเงินไม่ได้พี่น้อง บางคนหาแต่เงินหาแต่เงินแต่ไม่หาความสุขให้กับตัวเองก็มี บางคนหาแต่เงินแต่ไม่หาความสุขให้กับครอบครัวนะครับ มันก็ไม่มีประโยชน์เพราะฉะนั้นแล้วนะครับบูมน้อยก็เลยพาน้องโอชามาเล่นเป็นการเติมเต็มความสุข สมัยตอนบูมเป็นเด็กก็ยังไม่มีแบบนี้นะครับ เครื่องเล่นก็ยังไม่ทันสมัยแบบนี้ บูมน้อยก็เลยพาลูกมาเปิดหูเปิดตานะครับ มาเติมเต็มความสุขในสิ่งที่บูมขาดหายเนาะพี่น้องเนาะแล้วอีกอย่างมันก็เป็นการ สร้างสัมพันธไมตรีที่ดีกับครอบครัวของตัวเองนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีโอกาสก็อย่าลืมพากันมาเที่ยวบ้างคลายเครียดผ่อนคลายบ้างเด้อพี่น้องเด้อเราอย่าไปซีเรียสกับงานการอะไรมากมายเนาะพี่น้อง ความสุขมันหาซื้อไม่ได้นะครับ เจอกันใน EP ต่อไปนะครับ สวัสดีครับ